เปิดมาต้นปีนี้ทางโตเกียวมิวสิกหรือว่าบอสบิ๊กนี่ก็ดังก็ปังกันเลยนะคะ ล่าสุดนี่บอกว่านะคะได้กลับไปเล่นคอนเสิร์ตที่ฟินแลนด์อีกแล้วค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวเด็ดเลยค่ะ เพราะว่าเตรียมบินแล้วนะคะล่าสุดเนาะอ่าทางบอสบิ๊กนะคะบอกว่าทำไมผมรู้สึกดีจังได้กลับไปเล่นคอนเสิร์ตเยือนประเทศฟินแลนด์ บินพรุ่งนี้ช่วงห้าทุ่มมันพูดไม่ออกนึกถึงวันเก่าที่เคยอยู่ที่นั่นและได้กลับไปเล่นคอนเสิร์ตและได้กลับไปเล่นคอนเสิร์ตที่นู่นอีกครั้งก็โพสต์มาเมื่อวานนี้นะคะก็คือบินวันนี้ห้าทุ่มนั่นเองค่ะก็เป็นกำลังใจแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กด้วยนะคะถือว่าได้กลับไปเยือนถิ่นเดิมอีกครั้งเนาะหลังจากที่ตัวเองนะคะเติบโตอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์แล้วก็สร้างฐานแฟนคลับแฟนเพลงอยู่ประเทศฟินแลนด์มานานพอสมควรนะคะเนื่องจากว่าก็เริ่มจากการทำคลิปถ่ายรูปนู่นนั่นนี่นี่แหละค่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มรู้จักแล้วก็ตั้งฉายาให้จนกลายมาเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะถ้าเป็นจินเองก็คงดีใจมากๆนะคะที่มีโอกาสได้กลับไปเยือนบ้านเกิดหรือกลับไปเยือนสถานที่ที่ตัวเองเคย เรียกได้ว่าเคยผ่านมาผ่านอ่าชีวิตมาเนี่ยนะคะก็ทำมาหากินอยู่นั่นเนาะแต่ก่อนเนาะแล้วได้กลับไปเล่นคอนเสิร์ตมันเหมือนว่าการกลับไปครั้งนี้มันคนละรูปแบบกับการที่อยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้นะคะเราประสบความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างแล้วพอกลับไปเยือนประเทศที่เราเคยอยู่เคยสู้ฝ่าฟันมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะอันนี้ก็ดีใจด้วยมากๆนะคะที่ได้กลับไปอีกครั้งเนาะที่ประเทศฟินแลนด์นะคะแต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปเยือนไปหยามไปอ่าไม่ได้ไปเยือนใครนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าไปเล่นคอนเสิร์ตนั่นเองค่ะงานนี้นะคะทางบอสบิ๊กแล้วก็ศิลปินหลายๆคนก็คงดีใจกันค่ะที่ได้ไปเยือนประเทศฟินแลนด์อีกครั้งนะคะ นี่นะคะแฟนคลับหลายคนเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆนะคะรวมถึงศิลปินเพื่อนรักนะคะแล้วก็ศิลปินแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยค่ะคอมเมนต์ดีใจกันเยอะมากๆเนาะเพราะว่าเป็นจีนเองก็คงดีใจเช่นเดียวกันนะคะที่ได้กลับไปประเทศตัวเองอีกครั้งเนาะมันพูดไม่ออกจริงๆค่ะการที่เรามาทำงานอยู่ที่บ้านของตัวเองบ้านเกิดของตัวเองเนาะแล้วก็มีกิจการอะไรหลายๆอย่างนะคะแต่พอได้กลับไปยืนจุดๆนั้นที่เราเคยผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะเราจะนึกภาพเก่าๆออกเลยนะคะว่าเออผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาบ้างแต่ก่อนเคยถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้นะพอกลับมามันไม่เหมือนเดิมแล้วเราเคยผ่านตรงนั้นตรงนี้มาเคยสู้งานมากว่าจะมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะคะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่เหมือนกันนะคะงานนี้เนี่ยมีน้ำตาไหลแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราก็ติดตามผลงานบอสบิ๊กกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ดีใจกับธุรกิจอะไรหลายอย่างที่ประสบความสำเร็จเนาะธุรกิจต่างๆนานาตอนนี้นะคะก็ใกล้จะเปิดแล้วค่ะสำหรับธุรกิจล่าสุดนะคะก็คือฟินแลนด์คลับนั่นเองค่ะของบอสบิ๊กเนาะสำหรับใครนะคะที่รอที่จะแบบไปอุดหนุนนะคะหรือจะไปเยือนนะคะสำหรับฟินแลนด์คลับก็รอติดตามข่าวสารกันเรื่อยๆแล้วกันเนาะตอนนี้ก็เริ่มที่จะมี นักร้องนะคะ พนักงานเนาะพนักงานต้อนรับนะคะแล้วก็เด็กเสิร์ฟบ้างแม่ครัวบ้างเริ่มที่จะจัดการจัดแจงนู่นนั่นนี่แล้วนะคะใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วรอได้เลยค่ะว่าจะเปิดวันไหนนะคะไปอุดหนุนกันได้เนาะที่ฟินแลนด์คลับนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าการประสบความสำเร็จทุกๆอย่างหรือสิ่งที่ได้มานะคะความสำเร็จที่เราได้มาแต่ละอย่างนั้นนะคะมันไม่ใช่ความบังเอิญหรืออย่างใดเลยค่ะมันเกิดมาจากความตั้งใจล้วนๆเลยนะคะวันเวลาที่เราทำมาพอวันหนึ่งเราสำเร็จแล้วเนี่ยการเวลาที่เราเคยผ่านมาที่เราเคยลำบากมาก่อนเนี่ยพอเรากลับไปจุดจุดนั้นอีกครั้งเนี่ยมันจะจำความรู้สึกนั้นได้เลยค่ะมันจะทำให้เราแบบโอ้โหพูดกับตัวเองเนาะมีน้ำตาอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมว่าเราผ่านมันมาได้แล้วผ่านมันมาได้ยังไงนะคะกว่าจะผ่านมาได้ต้องผ่านอะไรมาบ้างอุปสรรคขวากหนามต้องเยอะขนาดไหนจริงไหมคะอ่ะรอติดตามนะคะถ้าบอสบิ๊กบินไปที่ประเทศฟินแลนด์แล้วนะคะก็คงอาจจะมีการถ่ายทอดสดให้ดูหรือว่าอาจจะเป็นวิดีโอคร่าวๆเนาะที่กลับไปเยือนประเทศตัวเองอีกครั้งค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันต่อแล้วกันนะคะช่วงนี้เนาะบอสบิ๊กนะคะก็เพิ่งจะปล่อยเพลงออกมาใหม่ค่ะก็คือบุญหัวแล้วเท้าเนาะเออเพลงใหม่ของบอสบิ๊กนะคะพี่น้องค่ะบุญหัวแล้วเท้านะคะพี่น้องไปฟังกันหรือยังนะคะสำหรับผลงานเพลงใหม่นะคะเจอดราม่าอีกแล้วคุณผู้ชมเพลงนี้ก็เจอดราม่าเช่นเดียวกันบอกว่าร้องเพลงก็ไม่ดีร้องเพลงไม่เป็นเสียงไม่ได้นู่นนั่นนี่เหมือนท่องอาขยัน เยอะแยะมากมายนะคะบอสบิ๊กก็บอกว่าเออร้องไม่เพราะแล้วมันเป็นอะไรล่ะก็ออกมาก็มีคนฟังอยู่นี่เออแล้วยอดวิวก็พุ่งเร็วด้วยนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะอ่ะไปดูดราม่าสำหรับเพลงนี้กันนะคะคุณผู้ชมก็คือมีคนบอกว่าเสียงไม่ดีแต่ปล่อยเพลงออกมาเนี่ยบอสบิ๊กบอกว่าคนดูแบบสามชั่วโมงเนี่ยหนึ่งแสนวิวนะคะโอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะเอาตามความเป็นจริงบอสบิ๊กเนี่ยไม่ใช่นักร้องไม่ใช่หมอลำเนาะก็ดังจากการถ่ายคลิปการไลฟ์สดอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเรื่องร้องเรื่องลำอย่างเงี้ยค่ะเอาตามตรงบอสบิ๊กอาจจะไม่สู้นะคะแต่ด้วยความสามารถค่ะแล้วก็ความขยันเนาะต่างๆนานานะคะไขว่คว้าเอามานะคะจนได้เป็นบอสบิ๊กนะคะปล่อยผลงานออกมาหลายๆผลงานแฟนคลับก็ให้กระแสตอบรับดีนะคะถึงอาจจะบอกว่าเสียงไม่ดีอยู่บ้างนะเสียงไม่เพราะท่องอาขยันนู่นนั่นนี่แต่บอสบิ๊กก็ยังทำให้แฟนคลับหลายคนชื่นชอบเพราะความที่บอสบิ๊กเนี่ยใส่ใจนะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะแต่ตอนนี้ถือว่าเรื่องร้องของบอสบิ๊กเนี่ยพัฒนาการมาเยอะมากๆเนาะเนื่องจากว่าเปิดค่ายเพลงนะคะแล้วมีดราม่าเหมือนกันนะคะแล้วทำให้บอสบิ๊กเนี่ยพัฒนาการร้องมาเยอะมากๆก็เริ่มจากการฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็หัดร้องหัดทำอยู่ย้ำๆย้ำๆแบบนั้นนะคะจนทำให้การร้องของบอสบิ๊กเนี่ยพัฒนาการขึ้นมาเยอะมากๆนะคะไม่เชื่อก็ต้องลองไปฟังตั้งแต่ก่อนหน้านั้นดูนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็ลองฟังดูก็แล้วกันค่ะอันนี้ก็ถือว่าผ่านมาเยอะอยู่เหมือนกันเนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ก่อนหน้านี้นะคะก็อยู่กับทางอดีตภรรยาหรือแม่แพรวเนาะก็ได้เรียนรู้มาบ้างค่ะเพราะว่าไม่รู้จักหมอลำไม่รู้จักการร้องเพลงอะไรแบบนี้เนาะก็มีจากอ่าก็เรียนรู้จากแม่แพรวพราวเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก่อนหน้านั้นเนาะอ่าก็ประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็มา ยืนอยู่จุดของตัวเองเรียนรู้เองแล้วก็ทำธุรกิจของตัวเองเนาะหลังจากที่แยกย้ายกับทางอดีตภรรยานะคะอ่ะก็ฝากให้กำลังใจบอสบิ๊กกันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะคนเราก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้าค่ะแม้จะเจอดราม่าหนักแค่ไหนก็ตามถ้าเรายังสู้นะคะเราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะข้างข้างหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้จะเจออะไรนับต่อไปนี้อีกค่ะอีกอย่างนะคะเพลงนี้เนี่ยแต่งโดยเต๊ะตระกูลต่อนะคะหลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับเต๊ะตระกูลต่อเนาะเป็นผลงานล่าสุดนะคะของบอสบิ๊กนั่นเองนะคะสำหรับบุญหัวแล้วเท้าเนาะไปเปิดฟังกันได้นะคะตอนนี้นะคะยอดวิวก็คือพุ่งสูงมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจินเข้าไปเช็คก่อนนะคะว่ายอดวิวตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนาะ ตอนนี้นะคะยอดวิวสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะอยู่ที่ สามแสน กว่าวิวแล้วนะคะ สามแสนสามหมื่นหกพัน เนาะ อ่ะประมาณนี้นะคะเพิ่งปล่อยมาได้แค่สองวันเท่านั้นนะคะรอติดตามกันได้เลยนะคะถ้าอยากถ้ายังรักแล้วก็ support นะคะก็สามารถไปฟังไปปั่นวิวได้นะคะสำหรับผลงานของบอสบิ๊กนั่นเองค่ะ ส่วนช่วงนี้ก็คงพักเรื่องดราม่ากันไว้สักหน่อยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราดราม่ามาเยอะมากๆนะคะสำหรับบอสบิ๊กแล้วก็ทางแม่แพรวเนาะตอนนี้เราก็โฟกัสหน้าที่การงานนะคะความใส่ใจต่างๆนานาของบอสบิ๊กนะคะที่ทำผลงานออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันดีกว่านะคะแล้วก็ส่วนเรื่องอื่นๆก็ปล่อยให้ทางบอสบิ๊กเขาจัดการเองนะคะสำหรับเรื่องส่วนตัวต่างๆนานาเนาะให้กำลังใจกันไปค่ะเดี๋ยวไปติดตามผลงานกันต่อแล้วกันนะคะ ในวันที่สิบสองนะคะบอสบิ๊กก็คือเดินทางไปต่างประเทศนั่นเองนะคะหลายคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ ที่จินได้พูดไปข้างต้นนี้นะคะแล้วก็สิบสามด้วยเหมือนกันเนาะสิบสี่เนี่ยค่ะก็จะเป็นคอนเสิร์ตต่างประเทศด้วยนะคะแล้วก็มีคอนเสิร์ตคู่นะคะ Art Max นะคะอยู่ร้านโฟกนครรัชดากทมค่ะส่วนวันที่สิบห้าก็ยังอยู่ต่างประเทศนะคะส่วนคอนเสิร์ตอยู่ที่ไทยเนี่ยก็จะมี น้ำอูดแล้วก็ครูจูนนี่นะคะอยู่ที่ตลาดซินพังโคนนะคะอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะวันที่สิบหกก็ยังอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็วันที่สิบเจ็ดเนี่ยศิลปินไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศเดินทางกลับนะคะในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเดินทางกลับแล้วเนาะส่วนวันที่สิบแปดเป็นการซ้อมกลุ่มปิดค่ะแล้วก็วันที่สิบเก้าเป็นกลุ่มปิดรอติดตามชมนะคะสำหรับกลุ่มปิด อี พี นี้จะเป็นเรื่องราวอะไรจะมหัศจรรย์ขนาดไหนจะสนุกจะเศร้าซึ้งยังไงนะคะรอติดตามชมกันได้เลยเดี๋ยวก็จะมีข่าวสารออกมาให้ดูเรื่อยๆค่ะยังไงเดี๋ยวจินจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะสำหรับวันที่ เดี๋ยวขอใกล้ๆวันก่อนแล้วกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะแล้วก็แสดงอยู่ที่ไหนเข้ากลุ่มยังไงเนาะอันนี้ก็คือคิวงานของบอสบิ๊กนะคะหรือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจ support กันเยอะๆนะคะบุญหัวแล้วเท่าไปฟังกันด้วยค่ะพี่น้องคะอีกอย่างนะคะรอติดตามชมนะคะสำหรับการกลับไปเยือนประเทศฟินแลนด์อีกครั้งของบอสบิ๊กครั้งนี้จะเจออะไรบ้างจะเป็นยังไงรอติดตามชมกันเลยค่ะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ